รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ประเทศไทยของเรานั้นถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีแดดจัดและแสงจ้าเป็นอย่างมากนะคะ ทำให้ปัจจุบันนี้แว่นกันแดด ได้เป็นของคู่กายของใครหลายๆคน แต่ถ้าจะใช้งานในขณะขับรถตอนกลางวันแล้วก็จะต้องเป็นเลนส์ที่มีสีเทาหรือสีชาเท่านั้น ส่วนจะเป็นเพราะอะไรนั้นสาระแห่งโลกกว้างรอคุณอยู่แล้วค่ะ
แม้ว่าแว่นกันแดดจะมีเลนส์หลายชนิด แต่เลนส์ที่นิยมใช้กันมากมีอยู่ สาม ชนิดค่ะ คือเลนส์ย้อมสีที่ฉาบสารป้องกันรังสี ยู วี ซึ่งจะช่วยตัดแสงทุกสีในปริมาณที่เท่ากัน จึงเหมาะกับการใช้งานกลางแจ้งทั่วไปค่ะ ต่อมาคือเลนส์ polarized ที่ช่วยป้องกันแสงสะท้อนผ่านเลนส์ ไม่ทำให้สายตาพร่ามัว ทั้งยังช่วยตัดแสงสะท้อนจากผิวน้ำหรือผิวถนนได้ด้วยนะคะ จึงเหมาะกับการใช้ขับรถและเล่นกีฬาในน้ำค่ะ และเลนส์ชนิดสุดท้ายคือเลนส์ photochromic ที่มีคุณสมบัติเปลี่ยนสีได้อัตโนมัติตามระดับความเข้มของรังสี ยู วี เหมาะกับคนที่ทำงานทั้งในร่มและกลางแจ้งค่ะ และสำหรับคนที่มีปัญหาสายตายาวหรือสั้น แต่อยากใส่แว่นกันแดด ก็สามารถตัดเลนส์แว่นตากันแดดประเภทนี้ตามลักษณะค่าสายตาได้เลยค่ะ ส่วนสีของเลนส์ก็มีความสำคัญ และมีประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไปเช่นกันนะคะ อย่างเลนส์สีเทาจะช่วยตัดแสงจ้าเมื่ออยู่กลางแจ้ง และไม่ทำให้สีของวัตถุเปลี่ยนไปมาก ขณะที่เลนส์สีชาจะทำให้มองเห็นได้ชัดเจนขึ้น และรู้สึกสบายตา ทำให้เลนส์ทั้งสองสีนี้เหมาะกับการขับรถตอนกลางวัน
ค่ะ การเลือกของใช้งานให้เหมาะกับงานนั้น ก็เหมือนการเลือกชนิดของเลนส์กันแดด ได้เหมาะกับสภาพของแสงแดด ประสิทธิภาพสูงสุดในการป้องกันดวงตานั้น คือผลตอบแทนนั่นเองค่ะ และมาพบกันใหม่กับแป๋วแหววและสาระแห่งโลกกว้างสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ